พลังบางอย่างกำลังถูกปลดออกจากตัวคุณในตอนนี้ สิ่งที่หนัก สิ่งที่ติดขัด หรือคนที่ไม่ใช่ กำลังค่อยๆหลุดออกไปจากพลังงานของคุณ ประตูเก่าที่เคยปิดกั้น กำลังปิดลงอย่างสมบูรณ์แบบ และประตูใหม่ ประตูของโอกาส ความรัก เงิน ความสำเร็จ กำลังถูกเปิดออกให้คุณในเวลานี้ ตั้งใจหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่ ด้วยพลังที่สว่างที่สุด จักรวาลได้ยินคุณเสมอค่ะ